อาจเจริญพร
ครับผมพระอาจารย์กราบนมัสการครับผม
อาเจริญพร อืมเป็นจังไดเนาะฝนตกบ่เนาะหนาวบ่นั่นน่ะ
หนาวอยู่ครับมื้อนี้แต่ว่าก็ไคแหน่บ่ลม
เนี่ย
มีกลิ่นหนาวๆอยู่แต่บ่ลม
นี่ก็เริ่มฮ้อนแล้วล่ะฮ้อนแล้ว
อิหยังก่อครับ
อัน เริ่มฮ้อนขึ้นโดนหลายเติบแล้ว
อืมไคตัวอากาศส่ำนี้ร้อนพอดี
แต่ว่า เออยามตกมันเย็นๆเดี๋ยวสบายๆพอดีพอดี
ครับเห็นสีเย็นๆแหน่จักหน่อย
บ่ติดเนาะ แม่น มันก็บ่ปานใดดอกแต่ว่ามันเริ่มสูงขึ้นแล้วอายุอันอายุก็ยังไง คุ้มสูงขึ้นแล้ว
ครับ
เริ่มสิฮ้อนแต่ว่ายามเช้าก็เย็นไปพอดีพอดี อืม
คันอากาศส่ำนี้พอดีอยู่ครับ
แม่น
แต่ว่าแต่ว่ามื้อนี้คันช่วง เลาะใกล้สิเที่ยงนี่ย้านร้อนอยู่มื้อนี้
เออฮ้อนแน่ๆนั่นตรงนี้
มัน มันเป็นอั่น
เป็นเป็นช่วงเช้า
ฟ้าแจ้งๆครับ
แม่นแต่ช่วงธรรมดานี่ก็ตอนนี้ก็ ก็สิฮ้อนอยู่เพราะว่าย่างไปมาว่าย่างไปมาก็เป็น ฮ้อนคือกัน อืมเอาย่างว่าก็เป็นบ่ย่างก็บ่ปกติพอดี
ก็สิไข้ ก็สิไข้แล้วบัดนี้คนสิอันนั้นร่างกายคนสิปรับได้จักหน่อยอยู่ครับบัดนี้
แม่น
มึงหันจัก
เอ่อ
พองมื้อลมพองมื้อหนาวพองมื้อร้อนจักครึ้มฝน <laughs> มีทุกรสชาติเด้อ
เอาบ่เอา
<laughs> ภายในอาทิตย์เดียว
เออเอาบ่ทันเนาะ
ครับ
เออเอาบ่ทันร่างกายเอาบ่ทันเนาะรับบ่ทันเนาะ
ร่างกายปรับบ่ทันก็เป็นไข้เป็นหวัดไป
เออ ไปเกิดเอากันจำชัดๆเดี๋ยวมาก่อนแล้วจำชัดๆว่า
ออกอากาศก่อน
ต้องเด้อโรคภัยไข้เจ็บโรคภัยไข้เจ็บคุมื้อนี้บ่คือเก่าเด้
ครับ
คันฮ้อนคันฮ้อนแน่ก็เป็นอย่างหนึ่งคือคือไข้ยามไข้เนี่ยแต่ก่อนมันเป็นแต่มีกันละอาการมันมีขมปากกันบ่
ครับ
ตัวฮ้อนแม่นบ่แต่ก่อนนี่น่ะ เออเดี๋ยวนี้มันมันมันเนี่ย ฮ้อนกับโตกับบ่บ่ฮ้อนแต่ปกติแต่ว่าเป็นจำมันเนี่ยจำชัด ชัดเออแม่นเลยล่ะอืมจำแม่นเลย
อืม
แต่กี้มันนี่บ่จำนี่แค่ว่าตัวฮ้อนแล้วก็ เป็นหวัดจังซี่แหมแต่นี่เริ่มจำแบบว่ามันผิดมันมันเปลี่ยนโรคนะแต่ว่าเปลี่ยนโรค
ครับ
สภาพร่างกายเฮาแบบว่าปรับโมโมโหก็มีบางเทื่อจะไข้บ่ไข้มันตัวบ่ฮ้อนจังซี่นะ
ครับ
เออมันมันเปลี่ยนแปลงไป
อืม
โรคภัยเจ็บมันเปลี่ยนสภาพเปลี่ยนเนี่ย
ครับ
เออจำอย่างเดียว ที่ฮู้เลยบัดนี้เปลี่ยนแต่ก่อนเฮาสิตัวฮ้อนบ่ล่ะ เออตัวฮ้อนเอ๊ะเป็นไข้แท้แต่นี่ตัวก็บ่ฮ้อนปกติ แต่ว่าเปลี่ยนเป็นจามแคท แคทคันแม่นจำเลยแม่นเลยเด้อที่บ่ฮู้หรอก เป็นหยังคือจำนอกพุ่นว่า
ครับ
อืม
ไข้
มันเอาไว้ว่ามันก็ว่าจำเริ่มจำเริ่มเป็นไข้กันว่าหมอก็ว่าเนาะ
ก็มีไข้หลายอย่างเนาะคัน
เออ
ยามร้อนก็
อืมคือแม่นฝนตก
ยามร้อนก็เป็นไข้แดดก็มี
แม่นไข้แล้วมันฮ้อนหลายก็ไข้แดด เออ
เป็นไข้แดดไข้
อืมเพราะว่ามันมันเปลี่ยนไปเนาะสภาพโลกของมันเปลี่ยนไปเนาะ
ยามคืน ครับ เปลี่ยนแปลงไป
มันเป็นน้ำสภาพโลกมันเปลี่ยนไป เอาบัดนี้มาโค้งสุดท้ายเนาะ
ครับ
เออโค้งสุดท้ายก็ยังย่ำตัวเดิมเด้อ อืมย่ำหาตัวเก่า วิ่งหาบนล่างคือเก่า
ครับ
อืมจับคู่ก็ คือเก่าแบบ หาเจ็ด
ห้าห้าเจ็ดนี่ก็เป็นตัวเน้นคือเก่าเนาะครับ
แม่นตัวเก่า ก็ห้าหก
ห้าเจ็ดห้าหก
แล้วก็ห้าห้า
ห้าห้า
แล้วก็ห้าหนึ่ง
ครับ แล้วก็ห้าหนึ่ง
อืม อีกตามตัวเขาก็คือเรา สองสามสามเอ้ยสองสามสอง
ครับ
แล้วก็ เจ็ดหกสอง
ครับ
แต่ว่าออกไปแล้วหก หกสองออกไปแล้วไปเล่นฟังโค้งแล้วขามนำไว้แล้ว
อืมข้ามไปพุ่นแล้ว
ตามไปแล้วแต่ว่ามันจะเอามาบ่ฮู้เด้อ เออแล้วก็เด็กมาตัวเดียว เด็กตัวเดียวนี่ก็มีอยู่ เก่าหนึ่งตัวเดียวคือเก่า
หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเนาะครับ
หนึ่งเออหนึ่งเก่าหนึ่งเก่ามัน เออคือเก่าพอมีเปลี่ยนแปลงแก่ตัว
ครับ
เออฝันนี่ ฝันอยู่เด้อหมวยงวดนี้ฝันนะไป เอ่อปรากฏว่าไปงานเด้อ อันนี้บ้านนี่ล่ะ แต่ว่ามันคนเจ็บคนเป็นเป็นงานตักบาตรบ้าน อืม ตักบาตรบ้านวันนี้ตรวจมนต์เรียบร้อยเขา ถวายท้องเรียบร้อย เอ่อมาบ้าน ก็มาเปิดเบิ่งซอง เอ่อมันมีเลขมีโตเงิน เขาถวายมาสามสิบบาท
อืม
อืม สามสิบบาท ก็ติดเตียวซ้ำนั้นวะ ไม่ได้ติดเตียวหลายนะ อืม เขาไทยสองเขาก็บ่หัวเขาไทยมาไทยเนาะมาวัดเขาก็มาเปิดเบิ่งนี่นะ อืมในเงินสามสิบบาทเป็นตังเหรียญเด้บ่เป็นตังไป
แต่ว่าเป็นเงินเหรียญแม่นบ่ครับ
เป็นเงินเหรียญ อ่านี่มันเหรียญห้าเหรียญสิบ อืม เหรียญห้าก็เหรียญสิบ เอาคือก็จะเบิ่งถงนี่จะเบิ่งอันนี้จะเบิ่งอันนั่นนี่แต่ว่าบ่ท่วงบ่กล้าท่วงนะเอ้า มันคือเป็นจังซี่เนาะแต่เด้ คือหนักหนักหนักนี่นะ
อืม
ก็บ่ได้ว่าก็บ่ได้ถามก็บ่ได้นั่นเขานะ แต่เลยมาฮอดวัดเจ้าค่อยมาเปิดเบิ่ง
มีสามสิบบาท
ก็เลย มีสามสิบบาท ก็เลยตีไว้ในก็ตีบ่ได้ละจะตีว่าจังได
อืมก็ตีเอาสามสิบลดแล้วครับ
แต่เอาตัวนี้เลยล่ะ อืม
ครับ
ตัวนี้ตีตีจังไดอีกก็ ลองตีเบิ่ง อืม ครับพระไปนำกันสามวงเนี่ยพระน่ะสามวง เอาวนไปสามวง
อืม
วนไปฉีก ก็บ่มันคูมันฉีก
ใส่ก็ครับ
หกสองนี่กับหัวน้ำแน่เลขสองตัว
อืมเลขสองตัวนี้หก หกสอง ให้
กับหัวเนี่ย
กลับ กลับหัวขึ้นเป็นเก้าสองบ่ครับ
แม่น กับหัวน้ำแน่มักกับหัวแม่
อืม ครับเดี๋ยวผมสิกลับใส่ชุดนี้ไว้
กับหัวน้ำแน่
เพราะว่า อันนี้ หนึ่งเก้า เอาเอาเก้าเอาเก้าสองต่อกันมานี่
กับหัวน้ำแน่
นะ ให้มันไปน้ำชุดเลขมันที่มาเลย
มันของสองตัวกันนะ แม่น
อืม
เอฟที่เพิ่นได้เบิ่งนำแน่
ครับ
เบิ่งเด้อเอฟที่เออถ้ามันมางวดนี่มันมาแล้วงวดนึงอ่ะ อืมถ้ามันมาอีกสิมีโชคมีไทยนำกัน เอ่อเอ่อยังก็ไอ้ปีใหม่พอดีเนาะแต่ละปีใหม่
ครับเอาหาเงินใส่ปีใหม่แล้วครับตัวเนี้ย คันว่าซั่นมันสิบ่ได้เล่นปีใหม่
อันนี้ไปทำบุญ
อ่า
ทำบุญปีใหม่ตัวทำบุญใหม่มีเงินทำบุญปีใหม่ตัว
พี่ พี่น้องมายามสิบ่มีแนวซื้อ
เรื่องไม่ดังตอน
แนวอยู่แนวกินสู่กินครับ
เออ
คันได้ไว้แต่เดี๋ยวนี้ใครอยู่ประกันไว้แล้วงวดหน้าก็เบาลงนั่นแหละ <laughs> บ่อยากเสี่ยงอะนะ <laughs>
เป็น คิดคิดมักไว้เด้คิดมักตัวนี้ไหมมักตัวนี้ไหมก่อนเนี่ยว่าใครอยากกับหัวน้ำหนา ตัวนี้
มักหนึ่งเก้านี่บ่ครับ
ไอ้ไอ้เก้าเอาหนึ่งเก้ากับ เก้าเก้าเนี่ยก็หนึ่งเก้ากับเป็นแม่กับ หกสองหกสองหกนี่ไหมอยากมักไปปีไหม
อ๋อ
เออ
ก็เลยย้านพลาดก็เลยอยากให้กลับหัวนำบ่ครับ
ยันพลาดยันตัวยันพลาดกันนั้นนะ
อืม
เพราะว่าก็ที่ลองทีดิสองสามสูตรเฮ็ดไหมมันมันมันไม่เลขตัวนี้น้ำติดตัวนี้
อืมครับ
เอ่อติดตัวอะไรติดตัวหกสองเนี่ย นั่นเป็นเลขตัวเดียวเด้ ก็เลยเอาบททันลงมาเบิ่งมาเบิ่งสูตรตัวนี้เอ้ามาติดตัวนี้อยู่นี่นะนี่กลางสินะ
ครับ
เด็ดนางเฮ็ดเล่นเด็กมันมันก็หลายสูตรเนาะเฮ็ดไปนำตัวนี้ลงก่อน ตัวนี้มันส่งกันอย่าค่อยมาย้ำบอกให้เพิ่นฟังสินะ
ครับ
ก็เลยอยากจับไว้นี่นะ
ครับผม เอาก็โค้งสุดท้ายนี่ก็คงสิมีเท่านี้เนาะครับพระอาจารย์ครับ
แม่น
ครับผมก็ ขอกราบนมัสการครับผม
เจริญพร
เอากับบ่มีหยังหลายนะครับก็มีแต่แต่พระอาจารย์เพิ่นก็เพิ่มแนวทางเข้ามาให้นะครับ เกี่ยวกับความฝันของเพิ่นนะครับ เด้อ สูตรคำนวณนี่อยู่คือเก่านะครับ เด่นห้า นะครับ วิ่งห้า เน้นห้าเจ็ดนะครับ เลขมีที่มากับหนึ่งเก้านะครับ แต่ว่ากับกันไว้แน่คือกลับหัวลงมากับ หนึ่งหกนะครับ แล้วก็หกสองก็กลับเป็นเก้าสองนำนะครับ ล่าสุดกับความฝันของเพิ่นนะครับก็เพิ่นไปสวดมนต์พระนำกันสามองค์ ก็ญาติโยมเพิ่นก็ถวาย มาสามสิบบาท แต่ว่าเป็นเงินเหรียญทั้งหมดเพิ่นว่า เพิ่นว่าจั่งซี้เนาะครับเนาะพี่น้องก็พิจารณาเบิ่งนะครับ เอาขอให้โชคดีโชคมันอยู่ดีมีแฮงครับผม เดี๋ยวจะมาพบพ้อกันในคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ